เอาน้องเกสรสวัสดีหน่อย เดี๋ยววันนี้น้องเกสรจะมาสอนเล่นอะไรเนี่ย
ไม่
กระโดดอะไรนะ
ไม่
กระโดด jumper ใช่ไหมไหนลองกระโดดดูซิมันสูงไหมกระโดดเลยนะเอาสูงๆเลยนะดึงดึงเอาสูงๆเลยยกมือขึ้นสูงๆเลยปิ้ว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 สนุกไหม
รู้
สนุกไหม กระโดดเอามือเนี่ยเอาเอาท่านกเลยทำท่านกได้ไหมนกบินอะ ปิ้วปิ้วปิ้วลองนั่งเนี่ยนั่งกระโดดได้ไหมนั่ง นั่งได้ไหม โอ้โห สนุกมากเลย น้องคิมน้องคิมเล่นไหมครับ น้องคิมเล่นอะไรขอดูหน่อย ขอดูหน่อยเอาน้องคิมเข้าไปแล้วเร็วเร็วเร็วเอาน้องคิมเข้าไปด้วย
โห
อืมน้องจะเล่นได้ไหมเนี่ย
อ๋อ
อันนี้พี่เกสรกับน้องคิมนะครับจะมาเล่น jumper อ้าวน้องคิมกระโดดที่ใครจะใครจะกระโดดสูงกว่ากันกระโดดดิ ปิ้ว อืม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  เป็นยังไงล่ะครับสนุกไหม โอ้อืม คิม คิมเอ้ย น้องคิมสนุกไหมครับ สนุกไหม <laughs> เกสรชอบไหมกระโดดอย่างเงี้ย โอเคพอละโอ้โหหลังจากกระโดดเสร็จก็เหนื่อยหมดสภาพ หืม อ่ะกระโดด
บัสยู
หืม หืมพอแล้วเหรอน้องคิม พอละอ่ะโอเคพอละค่อยมาเล่นใหม่
ไม่
อ่าไม่ว่ะ <laughs> อ่ะ
ว่าจะดู
กระโดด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  อืมอืมอืม อ้าวน้องคิมเอาอะไรมาเล่นเนี่ยตลับเมตร พอแล้วแกสอน เวียนหัว ป่า อ้าวพี่มารีก็มาอีกคนนะมาเล่นด้วยกันดีกว่ามามาเลย
ไปแล้ว
มาเร็ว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 
ยัง
เข้าไปเลยพี่มารีก็เข้าไปกระโดดด้วยกันนะเข้าไป
โอ้ย
อ่าน้องคิมมีของเล่นจะมาอวดมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ ดูดิมีอะไรยังพ่องในนู้นหน่อย อืมของเล่นเต็มเลยอ่ะ โอ้ย เอามาเอาไหนเอาลูกบอล เอาละครับเอาละครับเทเลยครับตูม ตูม ตูม
มามาเล่นลูกบอล
น้องคิมจะมาโชว์ของเล่นนะครับดูดิ
มา วันนี้ลงไปเก็บเลย
มีอะไรเนี่ย
โตอ่ะ วันนี้เขาจะเล่นลูกบอลดี
ของเล่นน้องคิมนะครับมีอะไรบ้าง คิมให้ คิมขอดูหน่อยนะมีอย่างพอไหนดูหน่อย
เขาเขาจะโยนไปโยนมาคู่กันไง แล้วก่อนไปย่างคอปเตอร์
น้องคิมแล้วก็น้องเกสรแล้วก็ อันนี้เป็น
มาลี
พี่คนโตพี่มะลินะฮะ
มา ด้วย
กระโดดเล่นลูกบอล
หิว ต้องกระโดดละต้องกระโดดละ
เอาไปเอาไป
วันนี้หยุด
นี่อุลตร้าแมนน้องครีมคืออะไรฮัลโหลสวัสดีครับผมคือไอ้มดแดง ปิ้ว
ไม่ได้ลงไปมันมันจะโยนลูกบอล มันจะโยนลูกบอลมาถึงตรงนี้ลงไปก่อน
ว้าวนี่คืออะไรเนี่ย
ดี
เครื่องบิน เครื่องบินนี่ อ่ะ ของคิมเอาอันไหน เนี่ยอันนี้ยังอันนี้อะไร
จิ้มจิ้ม
อันนี้อะไร
มาไปลงเล่นลูกบอล
ไดโนเสาร์ ขาขาดเออ อะไรอีกอะ
แล้วเล่นลูกบอลตั้งรางก่อน
นี่คืออะไรรถไฟ นี่คืออะไร
มาไปเล่นลูกบอลตั้งรางก่อนหมอแมลงเต่าทอง
แมลงเต่าทอง ตาโต ว้า
ตาตาตาอาตาตาโอ
ว้า <laughs> ไหนคิมคิมเรียนอย่างไรดูหน่อย
ตาตาตาโอตา
ปลา
ตา
เกสรพาเพลินนะครับดูกระโดด
มาเลยละ
กระโดด แรงเยอะไม่มีตกอ้าวหมดสภาพเลย เอาอีกกระโดดอีก โดดอีก สูงสูง เหนื่อยไหมเกสร เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยเลย โอ้โห หมดสภาพ ใครจะเป็นแชมป์ใครจะเป็นคนชนะใครจะกระโดดได้เยอะที่สุดนะ
ไอ้ไอ้
อะไรนี่ <laughs>
เย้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 
หันหน้ามาตั้งนี่ก็มารีกับเกสรหันหน้ามานี่ก็กระโดดใครจะสูงอ่ะ
ก็เยอะ
เอ้า
ก็เยอะแก
ใครจะเป็นคนใครจะเป็นคนกระโดดที่สูงที่สุดเอาดูนะ
อุ้ย
เอาเรา
กระโดดลงกลมกลมมาดิ
อ่าโอเคแล้วมาสองคนกระโดดแล้วก็ bye bye หน่อย bye bye หน่อย bye bye เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
บ๊ายบาย
bye bye ค่อยมาใหม่นะ ไปละ